ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีวัยรุ่นพระใหม่ทุกท่านนะฮะ วันนี้มีรายการ มานำเสนอเป็นพระผงปิดตานะฮะ เป็นพระผงปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เคยลงไว้แล้วนะครับ แต่ว่าคลิปปิวหายไปไหนไม่รู้นะ บางท่านก็อาจจะได้รับชมแล้ว ก็เดี๋ยวจะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ปิวแบบไม่รู้สาเหตุนะฮะ เป็นพระผงปิตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หนึ่ง นี่นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หก ลุ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับ รายการแรกนะครับ สวยงามพระราม8รายการที่71นะฮะ รายการที่71นะครับ รายการที่71นะ เดี๋ยวดูก่อน เป็นเนื้อว่านขมิ้นทองนะครับ เนื้อว่านขมิ้นทองนะ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นี่ ดูนะครับ ดูความสวยนะ ตัวนี้เหมือน ผิวแตกๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันนะครับ น่าจะเป็นช่วงที่ การถอดแบบนะครับถอดพิมพ์นะ เลขโค้ด126นะครับ หลวงปู่พัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ รายการแรกนะครับ ผ่านไปนะฮะ เดี๋ยวไปดูรายการที่2กันนะครับ โอ้มีพลอยส้มด้วยนะครับ21นะ รายการที่21นะครับ เนื้อผงชันหมากนะครับพลอยส้มนะ เนื้อผงชันหมากพลอยส้มนะครับ ขอแกะดูด้านหลังหน่อยนะ สวยมากนะครับ ดูพลอยส้มนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ เลขโค้ด57นะครับ57นะ พลอยส้มนะครับ รายการที่2ผ่านไปนะฮะ คือ คลิปแรกผมลงไปไม่รู้ ปิวในสาเหตุอะไรไม่ทราบนะครับ นี้ไม่มีการแจ้งเตือนเข้ามานะ ก็ โอ้ย รายการที่33เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบ เนื้อพุทธคุณเรืองแสงสีเขียวนะฮะ เนื้อพุทธคุณเรืองแสงสีเขียว รายการที่3ผ่านไปเร็วๆเลยนะครับ รายการที่4รายการที่79นะฮะ ดูกันนะครับเป็นเนื้อผงชันหมากนะครับตะกรุดทองแดง สวยนะผมว่าสวยนะรายการนี้ดูนะครับ แบบเต็มระบบเลยนะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยจะฆ่าลูกของพ่อได้ขนาดนี้นะคะส่วนลูกของตัวเองเนี่ยก็รู้ว่าเป็นคนใจร้อนแต่ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมเกเร และรอยสักตามตัวมันเป็นเรื่องของความชื่นชอบเป็นรสนิยมเป็นความสวยงามเท่านั้นเอง
รายการที่4นะครับรายการที่4นะครับ อยากบอกว่าสวยมากนะครับพระปิดตานี่ พระผงปิดตารุ่นโคตรเฮง โอ้ยอุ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 ้ยรายการที่80สวยมาก ไปรายการสุดท้าย ลุ้นลุ้นลุ้นเป็นเนื้ออะไรนะครับ โอ้โห ว่านจินดามณีตะกรุดเงินนะครับ ว่านจินดามณีตะกรุดเงินนะ <coughs> โอ้ย รายการที่61นะครับว่านจินดามณีตะกรุดเงินนะครับบอกไว้ก่อนนะ ดูด้านหลังนะครับ โค้ด number 69นะครับรายการสุดท้ายนี่สวยจัดประหลัดบอกนะฮะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับพระผงปิตานะฮะรุ่นโคตรเฮงของหลวงพ่อพัฒน์นะครับเก็บไว้มีไว้ไม่เสียหายนะฮะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องวัยรุ่นพระใหม่ด้วยนะครับ ก็จะคอยอัปเดตรายการใหม่ๆนะครับพระ ใหม่ๆสวยๆรายการสวยๆน่าเก็บนะครับมีไว้ไม่เสียหายนะครับก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามที่รับชม คลิป ที่ทำ ขึ้นมานะครับก็ เป็นรายการพระใหม่นะครับ ก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับ ถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 0614301993 นะครับ 0614301993 นะครับ รายการพระใหม่เหลือไม่เหลือยังไง ก็ติดต่อกันเข้ามาถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ พระผงปิดตารุ่นโคตรเฮงนะครับ ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ